สวัสดีพี่น้องสุหมองสุวรรณคือเก่านะครับ มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งกับส้ม ตีนงัวหรือว่า เขาเอิ้นขาของงัวนะพี่น้องขาของงัวตีนงัวนะมาพี่น้องกินนำกันแต่มื้อนี้มากับสายฝน เสียงฝนฟ้าฮ้องบึ้มๆอยู่พี่น้องเอ้ยบ้านเฮา มื้อนี้ฝนตกแห้งยามเช้าของหันนะครับ มา ไปตำบักหุ่งนำกันพี่น้องครับ ตำบักหุ่งแซ่บๆมาเด้อพี่น้องมาเด้อ ส้มขาของงัว พอดี มาเลยครับ จากนั้นตำบักหุ่งกินทุกมื้อ มันแซ่บ นี่หมากอันนี้นะ มันหมากหยัง หมากลิ้นฟ้า <coughs> บ้านเฮาเอิ้นหมากลิ้นฟ้าพี่น้อง เสียงฝนตกรินเนาะ มันตกแฮง ผมมาแต่นอกทง หรือว่านปุ๋ย เขามาฝนตกเนี่ย ว่านปุ๋ยเขา เสียงฟ้าฮ้องนะพี่น้องนะ บ่แม่นเสียงอื่นเนี่ย ตอนนี้ออกไปนอกทงบ่ได้ ฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อมนะครับ ตำบักหุ่งก็แซ่บครับ ตึงแซ่บตึงนัว มาพี่น้องมา เนี่ย เนาะจ้ะ นี่ว่าส้มตีนงัว นะ กับตำบักหุ่งนี่เข้ากันครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย มาเด้อครับ